สวัสดีครับผมพี่น้องครับผม พี่ทอดกันคือเก่าเด้อครับผมสำหรับ พี่น้องนะครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้เปาเต๋า พาพี่น้องมานี่นะครับผม มาเล่นธรรมชาตินะครับอยู่ตรงหน้าครับพี่น้องครับผม โอ้ลมแห้งคักอีหลีครับผมพี่น้อง นะครับผมให้พี่น้องได้เห็นนะวิถีบ้านเฮานะครับผม นี่กำลังปั้นเต่าทานนะครับผมพี่น้องนะครับผมกำลังปั้นเต่าทานตอนลมแห้งแห้งพี่น้องโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม พี่น้องครับผม นี่ครับผม พามาเบิงตรงหน้าแม่เฒ่านะครับผม มาเบิงมูนว่าเหลือหลายวันไหนพอสิขายบ่เด้อครับพี่น้อง มาเบิงกล่องเพียงนะครับผม สบายลมแห้งครับบรรยากาศสุดยอดเลย พี่น้องครับ โอเคนะครับบรรยากาศครับตรงให้ตรงหน้าบ้านเฮานะครับผม วิถีบ้านๆนะครับ หนองสานะครับผม กว้างเลยนะครับผมพอเท่ากันมาเท่าขุดไว้นะครับเพื่อเลี้ยงป่านิ่นนะครับผม พอดีได้ปลาเต๋าเสียวไป ต้มกินปีใหม่นะครับผมพี่น้องนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมพี่น้องนะครับผม ครับผมสำหรับเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับผมที่เขามาติดตาม สำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เขามาติดตามบ่าวเต๋านะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ปีใหม่นี่บ่าวเต๋าก็สิขออวยพรให้พี่น้องนะครับผม เพื่อนๆที่เขามาติดตามบ่าวเต๋านะครับในปี 2021 ของเรานี่นะครับผม หรือปี 64นี่ครับผมขอให้พี่น้องเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ให้ประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกการครับผมขอให้ผ่านกด เร็วๆนะครับผมแล้วก็โอ้ยลมแห้งหลายครับพี่น้องแล้วก็ให้มีคนติดตามมีคนกด Subscribe หลายๆเด้อ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องเจอกันอีกคลิปหน้า
คลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย